สำหรับคนที่ไปดู superman มาวันแรกนะ สลับเสียงพากย์นะ ผมให้เลยว่า ไม่ผ่าน อ่ะ มาที่ประเด็นแรกของเรานะครับ ว่ามันไม่ผ่านได้ยังไง ผมขอบอกก่อนนะว่าเสียงพากย์ไทยเนี่ย มัน การพากย์เนี่ยมันสำคัญยังไงนะ การพากย์มันทำให้แบบเราอินกับเสียงตัวละคร มันทำให้เราแบบ เข้าถึงบทบาทเราจะอินกับหนังได้มากขึ้น แล้วทีนี้ที่มีดราม่ากันตั้งแต่ตัวอย่างนะ ที่เอาที่ว่าเป็นดาราเนาะเป็นคุณเอ็มเนี่ย แล้วเสียงแกเป็นคนที่แบบว่า แกอาจจะไม่เคยแบบมาพากย์เสียงขนาดนั้นแล้วผมไม่รู้ว่าห้องอัดเขามีเวลาแค่ไหนทำให้เขาแบบให้แบบพากย์ใหม่พากย์ใหม่กี่รอบ แต่ว่าความหนัง2ชั่วโมงเนี่ย แล้วบทพูด superman ก็ผมว่ามันเยอะพอสมควรที่จะทำให้เราแบบจะอินได้แค่ไหนของหนัง ซึ่งผมบอกเลยว่าฉากเปิดแรกของเรื่องมาเนี่ย โอ้โห ก็ได้ยินเสียงคือแบบ มันทำให้กูแบบไม่อินมากๆเลยมันมีเรื่องหนึ่งที่ผมคิดได้ขึ้นมาก็คือเรื่อง
ด้วยความว่าแบบ
Star Wars เว้ย ที่ชาคริตพากย์นะ เราจะให้อารมณ์เหมือนกับบทนั้นเลยที่แบบเป็นพระเอกพากย์บท
ข้าไม่ชอบทราย มันร่วนและ หยาบทำให้ผิวหนังแสบ แล้วมันก็เข้าไปทุกที่
เอาดารามาพากย์บท แล้วเป็นพากย์บทพระเอก มันจะให้ feel นั้นเลย แต่ถ้าถามว่าหนังมันยังดูได้ไหม มันให้อารมณ์เดียวกันกับ Star Wars จริงๆนะ แบบแต่สุดท้ายหนังมันก็แบกได้เหมือนเดิม หนังมันสนุกเว้ย ถ้าสำหรับ superman คนใหม่นะ ผมมองว่า คนนี้อ่ะเป็น superman ที่ดีคนหนึ่งในประวัติศาสตร์เลยอ่ะ ผมเป็นคนที่เกิดมาทัน2เวอร์ชันแล้วผมก็ดูด้วยแล้วไอ้เวอร์ชันที่ผมเกิดมานี่คือแบบ เวอร์ชันเฮนรี่คาเวลก็คือมันอาจจะมีปัญหาเยอะ มันอาจจะทำให้แบบอาจจะมีมีมหลุดเยอะหน่อย แต่ว่า ถ้าถามว่าเรื่องบทเรื่องการแสดง superman คนนี้ผมว่า ผ่านเลยแหละ superman ทุกคนมีมีมอยู่แล้วแหละ ขนาดตัวอย่างแรกเปิดมายังมีมีมเลย ก็ไม่แปลกมันเป็นที่มุมกล้องด้วยแหละ มันเป็นที่คนตัดฉากด้วยแหละ ก็กลายเป็นว่าสำหรับหนังเรื่องนี้นะ ไปดูเถอะครับ แต่ว่าถ้าเรื่องเสียงพากย์ คุณลองทนฟังนิดนึง เพราะว่ามันจะมี <laughs> คุณอย่าไปทนฟังเสียง superman พูดเยอะ มันจะมีช่วงฉากเรื่องตอนกลางต้นเรื่องกลางเรื่องท้ายเรื่องที่มันจะทำให้คุณแบบไม่ต้องโฟกัสกับเสียงพากย์ superman มาก มันจะทำให้คุณไม่เสียสมาธิแน่นอนกับการดูหนัง คุณยังสามารถดูหนังสนุกได้เหมือนเดิม โดยที่คุณไม่ต้องหงุดหงิดกับไอ เสียงคนพากย์ superman เนี่ย ผมบอกเลยว่าคนนี้ผมให้ไม่ผ่านจริงๆ ผมให้คุณเอ็มไม่ผ่าน คือมันเหมือนกับฟังแล้วมันแบบ มันแค่ติ่งติ่งเฉยๆนะ แต่ถ้าสำหรับบางคนอาจจะแบบ เกลียดเข้าเส้นได้นะ เพราะว่า มันบางครั้งนักพากย์ก็ไม่ได้เอานักพากย์มาก็พากย์ไม่ดีสำหรับผมผมว่าผมชอบไอ้คนพากย์โซโลมากกว่านะเพราะว่ามันทำให้เราแบบ ผมชอบเป็นคนชอบนักพากย์แบบนักพากย์จริงๆเพราะว่ามันจะทำให้เราเข้าถึงบทบาทตอนที่ช่วงแรกที่ผมพูดไว้ superman ภาคนี้ดีจริงๆ ผมให้รีวิวให้เลยถ้าเต็ม10ผมให้9ไปเลย ผมอาจจะไอ้คะแนน9เนี่ยผมอาจจะยังไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่แต่ว่าโอ้ย มันก็มีบางจุดที่ผมอาจจะไม่ชอบเช่นแบบฉากคุยมันคุยแค่10นาที20นาทีแต่ว่าผมกินป๊อปคอร์นก็หมดถังนึงแล้วอ่ะเดี๋ยวพอผมกินถังเล็ก <laughs> เอาเป็นว่าหนังเรื่องนี้ไปดูเถอะครับผมไปดูรอบแรกติดใจจริงๆแต่ถ้าคุณอยากลองของพากย์ไทยไปฟังเสียง superman คือ ลองดูสิครับผมบอกเลยว่าหนังมันไม่ได้แย่จนทำให้เราแบบ จะไม่ได้อยากแบบอยากจ่ายหนังไปดูขนาดนั้นมันให้ feel เหมือนกับคุณไปดู Star Wars ไอ้ที่ชาคิดพากย์ไว้ นั่นแหละครับมันให้ feel เดียวกันเลย เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับการรีวิวหนังครั้งแรกของผมก็ ฝากด้วยนะว่ารีวิวว่าเป็นไงคอมเมนต์ด้วยเพราะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าผมทำหนังดีไหม ว่าปกติทำแต่เกมกับรถมอเตอร์ไซค์ผมนี่เพิ่งได้มาซึ่งผมว่ายังขับอยู่ผมก็ชอบมันเหมือนเดิม ชีวิตผมไม่มีอะไรมากเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ